สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตจากฝั่งอิตาลีมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันครับ นั่นก็คือข้อมูลของ Aprillia RS หกหกศูนย์ ที่ทางค่ายได้เปิดเผยรายละเอียดของรถออกมารวมไปถึงราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ก่อนอื่นผมต้องขอมาพูดถึงรายละเอียดสเปคเครื่องยนต์ของเขาก่อน RS หกหกศูนย์ ใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง ความจุอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า ซีซี ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาจากพื้นฐานเครื่องยนต์ของ Aprillia RS วี โฟร์ หนึ่งพัน มันสามารถสร้างกำลังสูงสุดออกมาได้ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า แรงม้าแบบ เอช พี และแรงบิดสูงสุดที่ หกสิบเจ็ด นิวตันเมตร ควบคุมระบบความปลอดภัยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดเต็มทั้งในส่วนของระบบ Traction Control Wheelie Control ไม่เพียงเท่านั้นยังให้ระบบ Cruise Control ซึ่งถือเป็นระบบช่วยอำนวยความสะดวก แม้มันจะเป็นรถในรูปลักษณ์ Super Sport ก็ตามที ยังมีระบบ Quick Shifter แบบ Two Way ทั้งขาขึ้นและขาลง ระบบ Cornering เอ บี เอส ที่ทำงานร่วมกับชุดเซ็นเซอร์วัดแรงเฉื่อย ไอ เอ็ม ยู รวมไปถึง Riding Mode ที่สามารถปรับได้ ห้า รูปแบบ สามารถปรับรายละเอียดได้ทั้ง Engine Mapping รวมไปถึง Engine Brake ทั้งหมดจะแสดงผลผ่านตัวชุดหน้าจอมาตรวัดสีแบบ ที เอฟ ที ด้านชุดเฟรมก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบา พร้อมกับการใช้โช้คหน้าแบบตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร สามารถปรับ preload รวมไปถึง rebound ได้จากทาง เค วาย บี โช้คหลังเดี่ยวก็สามารถปรับ preload และ rebound ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะทำงานร่วมกับ swing arm อลูมิเนียมทางด้านหลัง ฝั่งระบบเบรกทางด้านหน้าเป็นแบบจานดิสคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิปเปอร์ Radial Mount สี่ pot ทางด้านหลังเป็นจานดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับปั๊มเบรก Axial Mount Caliper สอง pot ซึ่งชุดระบบเบรกเนี่ยครับจะเป็นของ Brembo ขณะที่ฝั่งชุดล้ออัลลอยเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งจะถูกรัดด้วยยาง Pirelli Diablo Rosso Corsa ทู และอีกจุดซึ่งถือว่าสำคัญมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักตัว Aprillia RS หกหกศูนย์ มีน้ำหนักตัวแบบพร้อมขี่หรือที่เรียกว่าน้ำหนัก Wet Weight อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเบากว่าคู่แข่งในคลาสเดียวกัน นับได้ว่าเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตที่มีน้ำหนักตัวเบาที่สุด ปิดท้ายกันที่ราคาค่าตัว RS หกหกศูนย์ ได้ถูกเปิดราคาขายที่ประเทศอังกฤษเอาไว้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทแบบยังไม่รวมภาษี นั่นหมายความว่าทางค่ายจงใจที่จะส่ง Aprillia RS หกหกศูนย์ คันนี้มาสู้กับรถ Super Sport Bike จากฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบแบบตรงๆ เนื่องจาก Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หก และ Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เองก็จะมีราคาจำหน่ายที่ประเทศอังกฤษอยู่ใน range ช่วงนี้เช่นเดียวกัน สำหรับตลาดในประเทศไทยนั้น ทางบริษัท Vespiario จะนำ Aprillia RS หกหกศูนย์ รุ่นนี้มาขายในประเทศไทยหรือไม่ เราคงต้องรอติดตามอัปเดตไปพร้อมๆกันครับ สุดท้ายนี้เลยผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่าน ช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนติดตามทางช่อง YouTube Channel MotoRival ของเราเอาไว้ด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ในขณะที่ Facebook Fanpage MotoRival ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยเข้าไปกดไลค์และกด See First เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก ในวันนี้ผมพล MotoRival และทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ